เวลาใส่บาตร พอใส่บาตรเสร็จแล้วลงไปนั่งยองๆให้พระยะถาสัพพีนะ ไม่ได้บุญนะเพราะทำพระอาบัติ ถ้าอยาก จะให้ท่านยะถาสัพพีต้องยืน นะห้ามนั่งนะ เพราะคนที่นั่งเนี่ยศักดิ์ศรีสูงกว่าคนที่ยืน อย่างหลวงพ่อนั่งเนี้ย พวกเรามานะหลวงพ่อจะไม่ลุกขึ้นต้อนรับ เพราะว่าสถานะพระสูงกว่าโยมนะ นี่ถ้าโยมนั่งพระยืน อาบัติอะไรอาบัติยืนแสดงธรรม เราจะไม่ยืนแสดงธรรม กับโยมที่นั่งอยู่ แต่แต่ถ้าโยมนั้นป่วยแล้วแล้วนั่งอยู่แสดงได้ เราไม่นั่งแสดงธรรมนะกับโยมที่นอนนะเออ โยมต้องลุกขึ้นมา